แบมือก่อน
เดี๋ยวนะ ผมได้กลิ่นมันเค็มๆหรือเปล่า อาจจะมี สิ่งที่ไม่คาดคิด
พี่ดูไม่ได้หรอ
เปิดตาไปนี่มีเหลืองนะ เฮ้ยนิ่งๆพี่
โอเคนะครับ พร้อมไหม จับเวลาครับพร้อมแล้วขอเพลงด้วยขอเพลงด้วยขอเพลงด้วยหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีเท่านั้นนะ พร้อมแล้ว เริ่ม หนึ่งนาทีสามสิบวินาทีเท่านั้นนะครับ แบบห้ามพูดนะครับแบบห้ามพูด แบบห้ามพูดนะครับ
เปิดอยู่เปิดอยู่เปิด
ทำดีทำดี ให้แบบถือไว้ให้แบบถือของไว้เออ มีหนังยงหนังยางไหมนะ อยู่ที่มือแบบ
กรีดอายให้ด้วยกรีดอายให้ด้วย กรีดอายให้ด้วยตรงขนตรงขนตาอะไรเงี้ยเออ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา ทีนี้เปิดตาได้ครับ
นี่ไงโคตรเท่เลยอ่ะ
เปิดตา เปิดตาครับ
ใส่ไม่ยั้งเลย ตายแล้ว
ตัวทำไมหน้า
โอเค เดี๋ยวคน